สวัสดีครับ วิดีโอคลิปช่วงแรกจะเป็นช่วงแกะกล่องนะครับ อันนี้บันทึกไว้ให้ร้านดูเผื่อว่าสินค้ามีปัญหานะครับ ก็จะเร่งความเร็วนิดหน่อยนะครับ อันนี้เป็นรองเท้าแตะ Nike นะครับ เอ่อ รุ่นอะไร Nike Off Court Duo Slide นะครับ เป็นรองเท้าไซส์สุภาพสตรีนะครับ แต่ว่าเท้าผมใส่ได้นะครับ
แกะกล่องมาแล้วนะครับ เราก็หั่นกล่องเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอันเนี้ยต้องส่งให้ขยะ เพราะขยะแถวบ้านต้องเรียบร้อยนะครับ เราถึงจะรับเอาไปทิ้งนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูรองเท้ากัน เมื่อกี้ก็เป็นการแกะกล่องนะครับ ให้ร้านดูนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดู กล่องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับก็คือ Nike Off Court Duo Slide นะครับ เป็นไซส์ผู้หญิงนะครับ ก็ สิบสอง เท่าที่ผมจำได้ สิบสอง ของผู้หญิงมันจะเท่ากับประมาณ สิบ ผู้ชาย ไม่ต้องไปสนไม่ต้องไปสนใจไอ้ยี่สิบเก้าอะไรพวกเนี้ย คือมันใส่ได้อยู่แล้วนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะเท่ากับ เก้าจุดห้า ยู เค ปกติของผู้ชาย เก้าจุดห้า ยู เค เนี่ยนะ มันถ้าเป็น ยู เอส มันก็จะปัดขึ้นไปเป็น สิบ ยู เอส นะฮะแต่ไอ้พวกไซส์พวกเนี้ยแต่ละคนต้องลองด้วยตัวเองนะฮะ แต่ด้วยจากประสบการณ์ของผมนี่คือ สิบสอง คือผมใส่ได้นะครับ เพราะว่าผมมีอะไรอ่ะ รุ่นอะไรนะ Rosheran หรืออะไรเงี้ยอะไรเนี่ย ผมซื้อไซส์ สิบสอง ผู้หญิงแล้วมาก็ใส่ได้นะครับอืมอันนี้ซื้อแล้วลดราคาก็เหลือประมาณ เก้าร้อย จริงๆ ราคาเขา เก้าร้อยหกสิบสอง บาทนะ แต่ผมใช้โค้ดนะฮะ อืม ก็ได้มาในราคานี้นะครับ แล้วก็จะมีอันนี้นะครับ แถมมาให้นะครับ เป็นตัวแขวนนะครับของรองเท้า เดี๋ยวมาดูรองเท้า นี่นะครับ ตัวรองเท้าเขาก็จะมีสติกเกอร์อย่างนี้ติดอยู่นะครับ ต้องมีสองด้านนะครับ แต่ว่าหลุดไปด้านหนึ่งนะครับ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้ป้ายนะฮะ สีเป็น metallic gold นะครับ metallic gold แล้วก็ black นะครับ ก็คือสีทอง แบบเป็นโลหะเป็นลักษณะสีทองแบบหม่นๆนะฮะ แล้วก็มีสีดำนะครับ ราคาเต็ม พันสามร้อย นะครับ ผลิตในเวียดนามเป็นป้ายไทยนะครับ แสดงว่าของไทย นี้เราแกะออกได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นนิ่มๆนะครับ แบบฟองน้ำนะครับ อันนี้ก็คือไซส์นะครับ นี่เขาบอกไซส์ให้เรียบร้อยนะครับ รหัสอะไรต่างๆนะฮะ น่าจะผลิตปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ประมาณ สอง ปีที่แล้วเดือนสามเนาะอืมรองเท้าก็คือน่าจะตกตกรุ่นแล้วล่ะ จริงๆ น่าจะได้ราคาถูกกว่านี้นะ เอาพูดตามกันตามตรง เพราะว่า แต่อย่างว่าแหละ เพราะว่าสีอย่างเงี้ย มัน มันไม่ได้มีคนเอาเข้ามาไง จริงๆมันจะมีรุ่น Nike ที่เป็นของผู้ชายด้วยนะ สีทอง อันนั้นก็สวย แต่ว่าไม่เห็นเลยอะ หาไงก็ไม่เจอนะครับ อืม พื้นก็มีความนิ่มนะครับ ข้างหลังเขียนว่าอะไรอะ Revive Revive Foam นะครับ ไม่รู้ Revive นี่แปลว่าอะไรเด้อ ต้องเปิด Dictionary นะ ก็พื้นนิ่ม แต่ เอ่อ แต่สู้ของ ของ ของ ของที่พ่อผมใส่ไม่ได้ อันนั้นรุ่นอะไรนะ One Ultra หรืออะไรเนี่ยแหละ อืม ราคามันก็จะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ด้านข้าง ประมาณนี้ เบานะครับ เบามาก ไม่ควรใส่โดนน้ำอ่ะ เพราะว่าอันเนี้ย มันจะแห้งยากนะครับ เอาไว้ใส่ขับรถ ไว้ใส่เดินอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านะ อืม สายรัดมันก็คือน่าจะเป็นหลังเท้าของผู้หญิงนะครับ แต่ว่าผมใส่แล้วใส่ได้นะ ข้างหลัง สวยงามนะครับ ตรงสัญลักษณ์ Nike นี้เขาจะเจาะลึกลงไปนะครับ แล้วตัว Nike จะนูนนะครับ นูนขึ้นมานะ อันนี้ของแท้นะครับ ซื้อจากร้านอะไรอ่ะจำไม่ได้นะจำชื่อไม่ได้ น่าจะเหลืออีกสองคู่นะ อืม ก็เย็บเรียบร้อยดีนะครับ ความทองไม่เงานะครับ ผู้ชายใส่ได้ แน่นอนว่าผู้ชายใส่ได้ มันไม่ได้ฟุ้งฟิ้งอะไร ทองแบบเหลือบๆอะไรอย่างเงี้ย ถึงทองอันนี้ผมว่ามันก็โอเค เพราะดำกับทองมัน มันได้ไง ถ้าอย่างขาวทองมันจะดูแบบโล้นๆไปหน่อยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวใส่ให้ดู นี่นะครับ ด้านนี้คือหลังเท้าจะจะนูนเท้าข้างข้างขวานะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ข้างขวาสบายเลย นี่ขนาดสิบสองนะเห็นไหม ขนาดเขาบอกว่ายี่สิบเก้านะ แต่มันคือได้ไง ถ้าใครไปไปเจอรองเท้าไซส์ผู้หญิงประมาณสิบสองอะแล้วแล้วปกติเราใส่ไซส์สิบผู้ชายอะส่วนใหญ่จะได้นะ ถ้าถ้าหลังเท้าเราไม่อูมขึ้นมามากครับอ่ะนี่เห็นไหมครับ ประมาณนี้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมเทียบกับ Nike อีกคู่หนึ่งที่เป็นของผู้ชายนะ ให้ดู เปลี่ยนใจละเป็นคู่นี้นะครับ อันนี้ไซส์สิบนะครับ เห็นไหมวางเท่ากันเลย นี่นะครับ พอกันเลย อันนี้สิบนะครับ เห็นไหมคือมันได้นะครับ จริงๆถ้าเป็น สิบสองจุดห้า ยังได้เลย หมายถึงว่าถ้าอันนี้เป็นไซส์ผู้หญิง สิบสองจุดห้า ไม่ต้องไปดูไอ้เซนติเมตร ยี่สิบเก้า หรอก อืม แต่อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนด้วยนะ เพราะเท้าแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับ ก็ใส่ได้ เห็นไหม อันนี้ ยู เอ ก็เหลือ อันนี้ Nike เพราะว่ารองเท้าผู้หญิงอ่ะเขาจะไม่ทำอันนี้ขึ้นมาสูงอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ไม่แข็งดี สบายไม่ยวบนะ ไม่ยวบ ยวบแล้วมันเหมือนมันเหมือนกับว่าพื้นเราเดินแล้วไม่เสถียรนะยวบมากๆนะครับ แล้วแต่ด้วย บางคนชอบยวบๆนะ เมื่อกี้ลองเดินแป๊บหนึ่งแล้วนะครับ เอาแบบแป๊บหนึ่งเลยนะ ความรู้สึกก็คือว่าถ้าคนไม่ชอบรองเท้าที่ตรงนี้เป็น curve สูงขึ้นมาแล้วตรงเท้าเป็นแอ่งอ่ะอาจจะไม่ชอบ ตรงนี้มันมีความเป็นแอ่ง แอ่งสำหรับส้นเท้านิดหนึ่ง มันมันเหมือนมีความรู้สึกว่า ไม่ถึงกับเอนไปทางหลังอะแต่ถ้าคนชอบรองเท้าที่แบบ เออส้นสูงกว่า ส้นหนากว่าข้างหน้าเนี่ย อาจจะไม่ชอบคู่นี้ ซึ่งผมชอบให้รองเท้าแบบว่ามีแอ่งได้ แต่ว่าให้ส้นหนาขึ้นมาหน่อย อันเนี้ยบางคนอาจจะไม่ชอบ แต่ว่าทั่วๆไปก็คือ เอาเป็นว่าใส่ได้อะอืม แต่ถ้าเดินนานๆเนี่ย อันนี้ยังไม่ยังไม่ได้ทดสอบว่าเดินนานๆเป็นยังไง เพราะว่าไม่ได้ไม่ค่อยได้ไปไหน แต่ว่าถ้าเอาเป็นรองเท้าแค่สวมใส่แบบทั่วๆไปอ่ะได้ได้เลยนะครับอืมสำหรับเออผู้คุณผู้หญิงที่ที่มาดูก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องความความโค้งนะฮะของหลังเท้านะครับ สีก็สวยประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรแค่มา unbox ให้ดูคร่าวๆนะครับข้างๆก็ต้องมีเครื่องหมายนะครับ ของ Nike นะครับ สวยงามครับ ซื้อได้นะครับ รุ่นนี้ก็มีหลายสีก็ราคาน่าจะแตกต่างกันไป แต่ว่าอันนี้เอามาให้ดูเพราะว่าอยากได้รองเท้าสีทอง แต่มันไม่ค่อยมีไงของผู้ชาย เออมันไม่เอาเหมือนเขาไม่เอาเข้ามาเขาอาจจะกลัวว่าขายยาก มันมีอีกสองแบบด้วยนะ ที่เป็นของผู้ชายโดยเฉพาะ อืม อันนั้นผมดูในในเอ่อของยูทูบเบอร์ต่างประเทศนะครับก็โอเคจบแล้วนะครับกับ Nike อะไรเออจำชื่อไม่ได้ Nike Off Court Duo Slide นะครับ โอเคสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ